สวัสดีครับ
อ่ารู้ด้วยเหรอแอบอัดแล้วเว้ยไม่บอก นี่เลยเรามาผ่า deck ของ อัลตร้า
ครับผม
คุณอัลตร้าแมน วันนี้ วันนี้ชิงสองบอกสองอย่างเลยขอบอก
ครับ
ชิงทั้งบัดดี้ทั้งแวนแต่ไม่รู้ว่าได้แชมป์เปล่าแต่ผ่า deck อย่างเงี้ยเดาแล้วกัน <laughs> เราไม่บอกนะแชมป์อะไรจะผ่าอะไรก่อนนั่นแปลว
<laughs>
spoil ให้หมดผ่าบัดดี้ก่อนใช่ไหมค่อยผ่าแวนแสดงว่าแชมป์หมดเลยบอกทุย
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้เราผ่าอะไรดีแวนก่อนไอ้บัดดี้ก่อน
บัดดี้ครับใช่ครับ ใช่
อ่าวัวอะไรครับ
World Chaos World ครับ
นะหน้าเกาหลีนะอัลต้า เคออสนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเคออสแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมี combo ให้นิดหน่อยแถมให้
ครับผม
นี่เรามาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนี่เลยอ่ะ
ครับ เริ่มจาก
เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย
แฟกอันนี้ก่อนไหม
แฟกเคอร์ แฟกมีสองใบนะแฟกอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้คือไซส์รวมกันได้ไม่เกิน เก้าสิบเก้า นะครับ คอ
อืม
แล้วก็ปกติเหมือนเดิมเลยคือพวกไซส์แป๊บนึงผมขออ่านดีกว่า ไม่ชัวร์ว่าไซส์เท่าไหร่ขึ้นไป
เพื่อความชั่วของเรา
ไซส์สามสิบขึ้นไปไม่โดนทำลาย
จัวจัว
ไม่โดนทำลายแล้วก็ skill ไม่โดนยกเลิกนะครับ
อ่าแล้วก็แฟกใหม่
แฟกใหม่มีเพิ่มแค่ไซส์เป็น infinity
มีตีแล้วใส่เท่าไหร่ก็
แล้วก็มันตีได้แม้เราจะมีช่องกลาง
อ่ามันตีได้ในคลิปมีตีไหม
มีครับมีอยู่มีอยู่ตี
นี่นี่ไปดูคลิปเอานะ
ครับ
อ่าต่อไปเป็นบัดดี้
บัดดี้เดริลเบิร์ก
นี่โอ้โหบอกเลยว่าตัวเนี้ย
อันนี้
ที่เด็ดจริงเด็กไหนที่ที่ใส่มันได้เนี่ย
เปิดสาม
ต้องใส่นะครับมันลงมาทำลายต้า
ลงมาเปิดสามหยิบขึ้นมือหนึ่งที่เหลือลงหลุมจบ
หาของ เออทั้งถมหลุมทั้งหาของบ้าบอเขาแตกเก่งมาก
ใช่ครับ ต่อไปนี่
อ่าต่อไป
อันนี้เป็นไซส์เก้าสิบ ตัวหลักอีกตัว
เดี๋ยวนะ
อัน
มันมากระซิบอะไรตอนนี้ว่าเดี๋ยวก่อนอ้าวว่าไงนะ
อันนี้เป็นเกียร์ก็อตเวอร์พันนะฮะ บอกว่าจ่ายสาม gauge เอาใบบนสุดเข้า soul นะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase เรานะครับ
คือ เดี๋ยวเอาบอกมา skill มาเลย
เมื่อเริ่มต้น Attack Phase แล้วนะครับ Call Monster Chaos หนึ่งใบจากในหลุมลงสนามครับ
อืมเดี๋ยว
ตัวนี้ แล้วมี
อ่ะ
แล้วมี skill อ่า Overkill ทิ้งมือหนึ่ง แล้วก็ search item กับ monster ลงลงสนามโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สครับ
เอาใส่กี่ใบเนี่ย
ผมใส่สี่ครับตัวนี้
เดี๋ยว skill เราไม่บอกดีกว่า เราบอกมาหลายรอบแล้วนะ
อ่าใช่
มันจะได้ทุ่นเวลาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำ combo กันให้ดูทีหลัง
โอเคครับ
ท้ายคลิปอ่านี่ต่อไป
อันนี้เป็นเกกอนเอครับ
หนึ่งใบ
เป็น complete หนึ่งใบครับ
คอมพิวหนึ่งใบเดี๋ยวจากชุดไหนพี่จะบอกนะครับว่ามีชุดอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็บอกแล้วบัดดี้สี่ใบ
ครับ เดลิเบอร์ห้าครับ
รวมกับบัดดี้เป็นหนึ่งเป็นห้าโอเคใช่ลืม
บัดดี้ด้วยใช่ คอร์สบัสสามครับ
สาม
อ่าออสเซอร์คลายสองครับ
สอง skill พี่ไม่บอกแล้วนะ skill พูดไปเยอะละหลายคลิปละ
ตัวโมห้าสองครับ
นี่สองตัวโมห้าคืออะไรอีกทีดิ
ตัวตัวนี้เมื่อลงสนามเปิดห้าแล้วก็เอาการ์ดที่มีคำว่าโค้ดการกัดกร่อนหรือว่า Chaos Upgrade ขึ้นมือครับใบนี้เอามาโม่หลุมให้ครบสิบ
อ๋อมาคุยอีกแล้ว คือ เอาโมโม่หลงเนี่ยโมโม่หลุมเนี่ยเก่งเลยนะแค่โมหลุมก็เก่งนี่มาหาการ์ดอีกนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้นี่สามใบนี่ตัวอะไร
สามใบอันนี้จินโดเบต้าครับเก่ง
อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากซ้ายไปขวานะ
มินิเกียร์ก็อตเรมโบครับ
เอาใส่ไปสองใบเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ใส่มินิไปสองใบ
เคออสโอซิลิส
สองใบ
แล้วก็น้องเตครับสามใบ
เตเต้สามใบเต้ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ย
เตตัวใหม่ครับอันนี้
ไอ้ตัวใหม่ว่าหน้าไม่เหมือนมันแล้ววะไอ้เอาต่อไป
ต่อไปเคออสโซอาก้าใบหนึ่ง ไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ใบหนึ่ง
อ่านชื่อเลยอ่ะอ่าสดสด
มังกรเทพจักรกลผู้พิชิตเคออสเกียร์บัตฮะ
อืมอีดาบนี่สองใบ
ดาบสองใบครับไว้จั่ว
เอามาจั่วนะครับ
ต่อไปการ์ดสามัญประจำเคออส
โอ้ไม่ใส่ไม่ได้ตอนนี้ทำไมใส่สองใบเพราะว่า
มันโดน โดน restrict การ์ด
มันโดน restrict นะครับคือ
ใช่
ใส่เกินสองใบไม่ได้นะใครใส่เกินโกงนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะมันเก่งมากอ่ะ
ใช่ครับอ่าอภิสิทธิ์ผู้ปกครองสองใบ
สองใบ
อันฟรีซิ่งสาม
โอ้สามใบ
เคออสอัปเกรดสองใบครับ
สองใบ
การ์ดพิกแฟก อันนี้การ์ด
โอ้สี่เลยเหรอเนี่ย
การ์ดกันครับสี่ใบผมว่ามันเก่งเดียว
อ๋อมากันมากันลืม
ใช่
ต่อไปอ่าเราจะเห็นสองใบว่า
มายกเลิกการโจมตี
น้องต้าหรือพี่ต้าของเรานะครับ กลัวครับกลัวกลัวคนมาแก้ทาง
ไม่ครับผมอยากให้เด็กๆมีจินตนาการครับ
อ๋อกลัวไอเด็กพวกเนี้ยครับ เนี่ยไอพวกเนี้ยเดี๋ยวมันมาแก้ทางนะครับมันเป็นความลับ
เออแต่แต่แต่มันรู้แล้ว
เอามันรู้ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้มันมาแอบเปิดดูเว้ยเผลอมันแอบเปิดดูเว้ย
พี่ตาเปิดเลย
อ่ะ ไม่บอกนะครับหนึ่งสองใบข้างๆ
ไม่บอกหนึ่งใบเออใช่ แล้ว
ซ้ายขวาอันนี้
เอาผม spoil ให้ได้ว่ามันไม่ใช่ใบเดียวกันสองใบเนี้ย
อ่าไม่ใช่ไปเดียวกันนะ
นะอ่า แล้วก็คิออสเกียร์สามใบครับใบนี้เก่ง
ใครอยากรู้ก็ซิปไปถามไอ้เพมเออ เพมบอกตอนนี้ทักมาไม่หวานไม่ไหวอันนี้
อันนี้ คิออสมิเลเนียม
อ้าว
สองใบแล้วก็
ดวงตา
ใช่
หนึ่งใบ
ผู้ปรากฏตัวขึ้นจากความวุ่นวาย สองเฮ้ยหนึ่งใบ
หนึ่งใบหนึ่งใบ อ่าเราก็รู้แล้วมีอะไรกี่ใบซึ่งปิดแค่สองใบไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ครับ
เราก็ไปอะไรนะจินตนาการไอเพมแบบดูเรียบร้อยแล้ว
คิดเอาเองครับ
พี่ตาให้ดูเลย
อ้าว นี่พี่ตาให้ดูครับ เราจะมาดูนะครับว่าที่พี่ต้าหรือน้องต้าเราเนี่ยจัดเนี่ย มีชุดอะไรบ้างก็เริ่มจาก ข้างบนเลยนะ x-bt ศูนย์สองขีดหนึ่ง ห้ากล่อง x-bt ศูนย์สามขีดหนึ่ง กล่องเดียว x t d ศูนย์สี่ หนึ่งกล่อง x-bt ศูนย์สี่ขีดสอง หนึ่งกล่อง x-c b t ศูนย์สองขีดหนึ่ง สี่กล่อง x-c b t ศูนย์สองขีดสอง สามกล่อง x-n s ศูนย์สี่ขีดหนึ่ง หนึ่งกล่องแล้วก็ x-ub ศูนย์สาม สามกล่อง
ครับ
คือไม่ได้ใช้ทุกใบทุกกล่องนะครับ
ใช่
คือเราก็เลือกมานะครับแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปในร้านพี่ๆจะทิ้งลิงก์ที่ร้านพี่ไว้นะครับ ใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยเนี่ยมีทุกชุดเลย เอางี้แล้วกันเดี๋ยว search ดีกว่า อ่าเนี่ยครับชุดทั้งหมดนี้นะครับใน Shopee และ Lazada พี่มีทั้งหมดเลยนะครับ ใต้คลิปเนี่ยพี่จะทิ้งลิงก์ Lazada และ Shopee ไว้เข้าไป search ในร้านพี่นะครับน้องลอง search คำว่านี้ อันนี้ไม่ต้องพิมพ์นะที่พี่อันนี้ไม่ต้องพิมพ์นะพี่พี่บอกว่า search search คำว่า V I N หนึ่ง ไม่ต้องเว้นไม่ต้องเคาะอะไรนะ ติดกันเลยนะ เดี๋ยวนะแก้สดเลย
อ้าว
พี่ดันเขียนห่างเดี๋ยวนะ เนี่ยครับ search คำนี้ครับวินหนึ่ง search ในร้านพี่นะ ทุกชุดที่จะกระเด้งมาให้ดูหมดเลยครับเพราะพี่จะใส่ keyword วินหนึ่งไว้ทุกตัวเลย น้องแค่ search คำว่าวินหนึ่งในร้านพี่อะแต่ถ้าไป search ร้านอื่นเขาไม่ได้ใส่ keyword จะไม่เจอนะพี่ใช้คำว่าวินหนึ่ง V I N แล้วก็หนึ่งไม่ต้องเคาะนะ ต้องย้ำนะต้อง search ในร้านนะครับ search ในร้านพี่ก็จะขึ้นมาเอาละเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง combo ว่าเราให้น้องต้าหรือพี่ต้าของเราเนี่ยทดลองสัก combo สอง combo อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ามาดู combo แรกเรียก combo ว่าอะไรดีต้า
อันนี้พลิกแฟกใน turn แรกครับ
พลิกแฟกนรกอยากจะพลิกแฟกสมมติว่ามือเราขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่านี่มือเราอันนี้คือสองใบที่ ที่ต้าเขาไม่ยอมเผยนะครับซึ่งไอเพมแอบดูเรียบร้อยแล้ว
ที่ที่ชัวร์ชัวร์
อ่าไอเพมพูดดีว่าทุกครั้งที่บอกว่าไอเพมแอบดูต้าไอเพมจะบอกว่าพี่ต้าเปิดให้ดูเอง ไม่รู้เชื่อใครดีเอาล้อเล่นล้อเล่นเขาเปิดกันดูกันอยู่แล้ว
ตัวตัวหลักๆที่เราต้องหาขึ้นก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้ยังไงก็ต้องยังไงตัวนี้ก็ต้องขึ้น
อ๋อถ้า ถ้า ถ้าขึ้นมานี่แบบอืออ่ะอันนี้เราเราเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะไหนลองดูซินี่นี่การ์ดบนมือเรานะ
ใช่ นี่นี่คือสามใบเนี้ยผมว่ามันเป็นการ์ดที่หาของได้ดี ใบเนี้ยมันมันมันแย่ที่สุด
อ่าไหนลองอ่าไหนลองดูดิ
ผมก็เลยจะชาร์จตัวนี้เข้าไป
อ่าตาแรก อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะสามตัวนี้มันหาของได้ดีกว่า
นี่คือตาแรกเราชาร์จเลยป่ะ
ใช่ครับชาร์จชาร์จ and draw
อ่าชาร์จแล้วดอได้อะไร
นี่ได้ unfreezing มาด้วย
โอ้โหเฮงเหลือเกินเหมือนโกง
<laughs> ถ้าได้ใบนี้มาเนี่ย ผม
แล้วไงต่อ
คือจะมีให้เลือกระหว่างสองใบนี้ที่ผมจะใช้นะ คือจะใช้ใบนี้หรือใบนี้ก่อนก็ได้
อ่าเราเลือกมาเลยหนึ่งใบ
ผมเลือกใช้ใบนี้ก่อน เจ็บหนึ่งเลือด
อ่า
เปิดสาม
อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวสองใบนี้ออกไปเจ็บหนึ่งเลือดปัก
เปิดสาม
เปิดสามใบเปิดมาเลย
หนึ่งสอง สาม ปึ๊บ
อ่าเปิดมาสามใบ
ประมาณนี้
เลือกตัวไหน
จาก ที่ดูจากในนี้
อ๋อเมื่อกี้พี่บอกลืมบอกไปว่าแต่คิดที่แตกเด็กไอเลคเวียมเนี่ย มันไม่มีใน <laughs> มันมีมันไม่มีในกล่องไหนครับแต่มันอยู่ในหลังกล่องของ X C B T อะไรวะ เอ้ยอยู่ใน X B T ศูนย์ สองขีดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่สุ่มหลังกล่องนะมันไม่อยู่ในกล่องนะครับได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะครับแต่ถ้าเราซื้อถึงห้ากล่องไอ้เนี่ยไอ้ตัวนี้หน้ากล่องเนี่ย X B T ศูนย์ หนึ่ง เอ้ยศูนย์ สองขีดหนึ่งเนี่ยห้ากล่องมันต้องมีบ้างแล้ววะหรือเปล่าไม่รู้อ่าสามใบเลือกใบไหน
สามใบ ถ้าผมผมเลือกใบนี้มา
อ่ามาปุ๊บ
ผมจะมาถมหลุมเอาทับมอน
ที่เหลือทำอะไร
ที่เหลือลงหลุมครับ
อ่าลงโหลไป
หลุมเราจะกลายเป็นสามใบ
อืม
ทีนี้เราก็ buddy call ไม่ไม่ใช่ buddy call ลงตัวนี้ จ่ายสาม gauge
วันนี้วันนี้วันนี้รอบแรกๆก็
ครับ
รอบแรกๆก็ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่ <laughs>
อ่าเนี่ยตบมาเนี่ยหัวพุ่งเลย
นี่ เราจ่ายสาม gauge ได้เพิ่มอีกสามหลุม กลายเป็นหลุมหลุมเป็นหก
นี่หลุมอีก มาแล้วหกแล้ว
ได้หนึ่ง soul ครับ
ในหนึ่งโซ
แล้วก็ใช้ overkill ครับ นี่ ไอใบเมื่อกี้ที่ผมเอาเพิ่มขึ้น
ใช้โอคิวเลยเหรอ
ใช่ อันเนี้ยน่าจะต้องใช้แล้ว ทิ้งมือ
ถึงมือ
แล้วก็ search
มาเลือกเอาเลย
monster จากใน deck หนึ่งใบครับ ที่เป็นเคออส
เลือกเคียอสมันอะไรก็ได้หนึ่งใบ
นี่ผมเลือกตัวนี้เคออสบัต
นี่ตัวนี้ แล้วไงต่อ
แล้วก็อีกใบหนึ่งคือดาบ
เอาเลือกได้สองใบเหรอ
ใช่ครับ เอาดาบมาติดด้วยใบหนึ่ง เอา item มาติดแล้วก็หามอนหนึ่งตัวลง โดยไม่ต้องจ่าย
อ๋อ
cost ครับ
โอ้โหไม่ต้องแจกคอร์สด้วย
แล้วก็สับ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 
นี่ตาแรกอ่ะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าเราก็สับๆไปนี่เราไม่ได้จัดนี่เรามั่วๆไปนะเราแล้วแต่ดวง
อ่ะผมให้พี่พงษ์สับด้วย
อ่ามาแล้วแต่ดวงพี่ก็ไม่รู้หรอก
<laughs> ตอนนี้หลุมเรากลายเป็นเจ็ดใบ
อ่าเจ็ดใบนี่ตาแรกยังไม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
จากจากตัวเนี้ยจากดาบ ใช่ครับใช่
เอาแล้วเงี้ยมัน วันนี้ถึงได้แชมป์แม่ขึ้นแบบเนี้ย
คือดาบ แล้วทีเนี้ย อ่ ดาบจะเห็นไอ้นี่ลงเพราะมันลงพร้อมกัน
อ่าลงพร้อมกัน
ดาบจะได้จั่วหนึ่งครับ
คือต่างคนด่าบอกว่าถ้าเห็นมอน
ใช่เห็นดาบเห็นมอนที่เป็นเผ่าแป๊บหนึ่งผมอ่านชื่อเผ่ากันกันกองทัพเทพจักรกลลงครับจะได้จั่ว
อ่าลงมาได้จั่วคือลงพร้อมกันก็ถือว่าเห็นนะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าจั่วหนึ่งใบพี่จั่วให้
จั่วหนึ่ง ปึ๊บ
ปุ๊บ
โอ้ได้โล่มา แล้วทีนี้
อันนี้อะไรโลอ่าโลไว้ป้องกันนะ
<laughs> ลง skill ของใบนี้ครับผม
เพราะเดี๋ยวตาหน้าโดนตีใช่ป่ะ
ไม่ผมผมคิดว่าตอนนี้ผมอาจจะเอาไปทิ้ง
อ่าเหรออ่าไหนลองทำไงต่อ
<laughs> ใช่ แล้วก็อันนี้จ่ายหนึ่งเลือด
จ่ายเลือดหนึ่งไปเลือดลดสองละอึกอึกอึกเลือดออกปากทะลุออกตูดเบื่อ
ปึ๊บ อัน อันนี้ได้คืน เคออสเพนตะผมลงช่องไหนก็ได้ช่องกลางหรือช่องข้างก็ได้
มาแล้วเพนตะ
ปึ๊บปึ๊บ
อ่าแล้วไงต่ออ่าสลับวางปุ๊บ
ตัดตัดตัด อ่าผมให้พี่พงตัดด้วย
อ่าตัดตัด เดี๋ยวจะบอกว่าโกง
skill ของเพนตาครับลงมาเห็นเพื่อน
อ่าเห็นเพื่อนได้อะไร
ชาร์จหนึ่ง gauge ครับ
ชาร์จครับ
บวกหนึ่งเลือดคืน
อ้าเลือดขึ้นมาหนึ่ง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ้าทะลุออกตูดนี่คือ
เราจะได้การ์ดมาทิ้งอีกทีนี้
เลือดที่ออกตูดเราก็มาใส่ปากคืนครับเออ
ใช่ ทีนี้ buddy call ครับเดลิวเบิร์กบวกหนึ่งเลือด
อ่านี่คือบัดดี้กิฟต์
อันนี้อันนี้คือเกม ใช่ครับแล้วผมก็จะเปิดสามเอ๊ะผมใช้ไปหรือยังวะตัวนี้
เปิด ตัวไหนวะ
<laughs> ยังยังไม่ได้ใช้
อย่างนะพี่เจอพี่จำไม่ได้นะเว้ยพี่อ้ออ้ออย่างเดียวพี่จำไม่ได้หรอก
ถูกแล้ว <laughs> ใช้ Unfreezing เพราะตาแรกผมใช้นี่ Unfreezing
อ่าโอเค
กดสามโอ้โหอันนี้ดีมาก
อ่าไหนดูซิได้อะไร
เพราะผมได้ใบนี้มา
อุ้ยมันโกงมันโกง
<laughs> ผมว่าเอาเคออสเกียร์ขึ้นมือที่เหลือเอาลงหลุม
ขึ้นมืออีกสองใบลงลงไหม
ทีเนี้ย หลุมเราปุ๊บแป๊บหนึ่ง
กี่ใบนับซิอ่านับให้กล้องเห็น
สองสี่หกแปดเก้าใบครับ
เก้าใบครับ
นี่
เก้าใบได้อะไรเกิดขึ้น
แป๊บหนึ่งผมใช้เคออสเกียร์ครับเคออสเกียร์บอกว่าจั่วตาม monster ในสนามครับแล้วทิ้งมือหนึ่ง
อ่ามีกี่ใบนับ
มีทั้งหมดสี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่
สี่ใบครับบัดดี้ไม่เกี่ยวนะครับ
หนึ่ง
จั่วสี่ใบเลยเหรอ
สองใช่ครับสาม
โอ้โหขึ้นป๊อกอย่างนี้นี่ใครไปสู้มันวะเนี่ย
สี่ <laughs> แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งผมทิ้งไปนี้
ทิ้งมือหนึ่งอ่ะ
ทีนี้หลุมเราก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ทีนี้แต่บนมือเราเนี่ยยังไม่มีไอ้นี่เลยไอเคออสอัปเกรด
ยังไม่มีอะไร อ่าแล้วทำไงดี
ลงจินลงจินดูเบต้าลงไปครับ
ปุ๊บ
skill จินดูเบต้าทิ้งมือหนึ่งหาเวทมนต์เคออสหนึ่งใบใจได้ขึ้นมือ
ทิ้งมือหนึ่ง โอ้หาเลย ไอตัวหาเลยนี่บอกเลยครับ
นี่
อายำมาก นี่เราจะพลิกแฟกนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพลิกแฟก
อ่ะผมให้พี่พงษ์ซับด้วย
ทำไมถึงต้องพลิกพลิกเพราะว่าแฟกเราทำไม ตีได้
ใช่ครับ
นี่หมายถึงว่าอยากตีได้
ใช่ ทีนี้ผมก็ใช้ Chaos Upgrade ปึ้งเพื่อทำการพลิก
อืม
flag ออกมา แล้วผมก็ได้หา monster ที่ติดชื่อเกียร์ก็อตหนึ่งใบใหญ่ได้ขึ้นมือ
เอาอีกแล้วหาอีกแล้วเอาไปทั้งกองเลยไหมไม่ต้องสลับนะมึงให้พี่สลับนะไอ้ตา
แต่แต่ตอนนี้ไซส์มือผมอะอยู่ในหลุม
อ้าวแล้วทำไงดีอะ
แต่แป๊บอยู่ไหน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มันอยู่ในหลุมตรงนี้
แล้วทำไงดี
ผมเลยเลือกที่จะเอา มินิเกียร์ก็อตเรนโบว์ขึ้นมือครับ
อ๋อ
อืม
อ่ะพอแล้วไม่ต้องสลับแล้วเดี๋ยวมึงก็ search อีกอ่ะ
<laughs> แล้วผมก็ลงไป
ปุ๊บ
ปุ๊บพับไปก่อน อ่ะทีนี้เราก็ถ้าอยากลงตรงนี้ก็ลงไป charge and draw กินช่องกลาง
ชาร์จแล้วก็จั่วดอ
อันนี้อันนี้เก็บไว้ใช้ turn หน้า
ไอ้มีกินกินตาหน้าอีก
ทีนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมเก็บใบนี้ไว้แล้วผมจะตีแล้วแล้วผมก็
พอตีปุ๊บ
skill ของตัวนี้เอา
อ่ะ
monster เคออสหนึ่งใบจากหลุมลงสนามโดยจ่าย call cost
มาแล้ว
ผมลงตัวนี้
มาแล้ว
ถ้าตัวนี้ call cost มันคือเอาเกียร์ก๊อตหนึ่งใบจากใน deck ให้จากบนเนี้ย
จากสนาม
ลงหลุมใช่
ลงหลุมเอามาเปลี่ยนปุ๊บ
แบบ skill เมื่อมันลงหลุม
เมื่อตัวนี้ลงหลุม
ไม่ไม่เมื่อมินิเกียร์ก๊อตในสนามลงหลุมนับรวมตัวเองด้วย
อ่ะ
charge and draw
โอ้โหจ่วยอีกแล้วนี่ตาแรกนะเนี่ย
ใช่ประมาณนั้น
เหมือนนั่งเล่านิทานให้เด็กฟังอ่ะ จบยัง
จบแล้วจบแล้วอัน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 นี้คือนี่นี่พลิกอยู่นี่
แพ็กแพ็กพลิกแล้วใช่ไหม อ้าวมันพลิกตอนไหนวะกูลืม
พลิกตั้งนานแล้ว
พี่ลืมเลย
แต่ผมให้ดูว่ามันมันเรียกออกมาได้
เออเอา combo เดียวแล้วกัน
ครับ
ที่เหลือก็ไปดูแชมป์นะพี่ตาได้แชมป์มา
มันยาว
deck เนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยสนุกเดี๋ยวพี่จะอัพลง
แต่แต่เอาจริงพลิก flag มันก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ไอพี่อัพไปแล้ว อะไรนะ
พลิก flag มามันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้ว
เออโอ้พลังเยอะแยะเลยเอาละครับก็
ครับ
ขอบคุณน้องต้านะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปอัดคลิปต่อเพราะว่า ไม่อยาก spoil เลยว่าแชมป์สองดอกวันนี้ทั้ง van ทั้ง buddy เลยเอาไปละ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ